สวัสดีค่ะ แชมป์นะคะ ตอนนี้แชมป์อยู่ที่บูธ YAMAHA ค่ะ เป็นที่จับตามองเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่นะคะ อย่าง All New Yamaha N-MAX Connected ใหม่นะคะ รถออโต้พรีเมียมอัจฉริยะ ตอบสนองทุกการใช้งาน สุดล้ำด้วยเทคโนโลยีแห่งสมรรถนะการขับขี่ที่เร้าใจ ตามแชมป์ไปดูกันเลยค่ะ เรียกได้ว่าสมกับการรอคอยจริง ๆ นะคะ เพราะว่าออปชันเนี่ย จัดเต็มสุดๆ หนึ่งเดียวในคลาสเลยค่ะ ตอบสนองทุกการใช้งานด้วย Y Connect และ Traction Control ผสานสมรรถนะการขับขี่ที่เร้าใจด้วย วี วี เอ และ เอ บี เอส Dual Channel เพียงหนึ่งเดียวค่ะ ขนาดแชมป์เห็นนะคะ ยังอยากซ้อนท้ายเลยค่ะ ยังอยากซ้อนท้ายเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีใครใจดีให้แชมป์ซ้อนท้ายไหมนะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ สนใจ All New Yamaha N-MAX Connected ใหม่นะคะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันในงานมอเตอร์โชว์นะคะ บ๊ายบาย